พี่คนที่อยู่หลังตู้อยู่ไปก่อนเดี๋ยวผมอ้อมให้ ตายตาย
Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would
ตายตายตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์
We need
อุ้ย หม่องเลิฟแดดยิง
to lean on.
ตายตาย
What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side?
ตายหนึ่ง
And the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go.
พี่มาแล้วมาช่วยหน่อย ข้างในข้างในแล้ว
All we need is somebody
โอเค แม็กเหลือ28
ไหน
อยู่ในโพสต์ เข้าได้แล้วผมเข้าได้แล้ว ตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตาย รถโรงพยาบาลตาย เอาตาย
เบสดูหลังว่าฝั่งนะ
ไม่น่ามีสไนหรอก บอลเข้าบ้าน
ไม่เอาอะ
เฮ้ยน้องเนทเต็มน้องเนท
8-9 ตัวมาเอาหน่อย
มีใครอยากกระโดดไปนะกระโดดไปนะ
บ้านสองบ้านสอง โอเคบ้านสองยิงครบให้ด้วยนะ
อยู่บ้านที่ละ
มาขึ้นบ้านแล้ว
น้องเนทมาน้องเนท
สไนด์สัตว์
ไอเบสน้องเนทมาเบสนะ
ไม่ตาย บอลบอลบอลเข้าบ้านบอลเข้าบ้าน เข้าบ้านมา เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้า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 
เด็กขึ้นบ้านเลย
คุมหน้าไว้
อุ้ยเฮ้ยข้างหน้าสามอ่ะผมขึ้นไปยิงไม่ได้ว่ะสไนเลงอยู่
โอเค
ไปไป
ชาวบ้านมาเข้าไปแล้ว
หน้าบ้านแตกหนึ่ง
เฮ้ยข้างนอกสี่ตัว ห้าตัวแล้วห้าตัวแล้ว
ถ้ามันอยู่หน้า
พี่บ้านนอกไม่
บอลให้อยู่บอล สวยเพื่อน บอลเอาให้อยู่บอล
แตกแล้ว
ชีวิตใต้ไตหนึ่ง ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
แตกไป
ในบ้านในบ้าน
ไปหนึ่ง
อุ้ย
หมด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 เพื่อน
สไลด์แตกไหมพี่สไลด์แตกไหมดูดิ
เฮ้ยอ่านชื่อ